เสือพ่นไฟฟ้องหมีพ่นไฟ ได้สิบล้าน คนไทยจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดทางการตลาดยังไง เรื่องการตลาดลิขสิทธิ์ของไทยนี่ น่าจะยังมีปัญหาอยู่ เห็นว่าตอนนี้มีธุรกิจเจ้าไหนดังเนี่ยก็จะมีคนแบบพยายามจะเลียนแบบใช่ไหม อย่างตอนนี้ที่มีข่าวกันดังๆเนี่ยชานมเสือพ่นไฟที่ขายกันแก้วหนึ่งเกือบสองร้อย ร้อยกว่าสองร้อย พอเห็นเขาขายดีๆเนี่ยก็มีมีทั้งหมีพ่นไฟแมวพ่นไฟ คือแบบสารพัดสัตว์เลย มังกรพ่นไฟก็มี ฮิปโปพ่นไฟก็มี กฎหมายลิขสิทธิ์บ้านเราเนี่ยมันมันมันยังไม่ไม่ค่อยแข็งแรง แต่ตอนนี้พอพอเห็นเจ้าใหญ่เนี่ยอย่างเสือพ่นไฟเนี่ยมาฟ้องหมีพ่นไฟได้ไปสิบล้าน มันก็ทำให้คนอื่นเริ่มเริ่มเห็นละว่าการเลียนแบบไอเดียเนี่ยเลียนแบบ มันต้องมันไม่สามารถจะ copy ได้ทั้งหมด คือจุดเด่นของ product ของของคนที่จะสร้าง product เนี่ย มันต้องมีความโดดเด่นในตัวของเขาเอง คือคุณไป copy เหมือนกับคุณไม่ให้เกียรติไม่ให้ คุณค่าของของคนที่เขาคิดขึ้นมาก่อน อย่างเขาจดเครื่องหมายการค้าเป็น trademark หรือว่า วิธีการทำ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าแรกวิธีการทำมีมีมีการทำแบบแบบนี้แบบนี้เอาน้ำตาลไหมเอาอะไรมา แล้วจดเป็น trademark แล้วแล้วคู่แข่งเนี่ยมาใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกัน มันมันก็มีมันก็เคยมีประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งที่อันนั้นจำได้ว่านักศึกษา นักศึกษาธรรมศาสตร์หรือเปล่านะที่ไปช่วยสตาร์บัง มามาโดนโดนสตาร์บัคฟ้อง แบรนด์เอ่อ กาแฟเจ้าใหญ่ใช่ไหมเขาก็เลยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโลโก้ต้องเปลี่ยนสีด้วยคือไปใช้สีซ้ำกับเขาแล้วก็ไปใช้รูปการ์ตูนซึ่งมันมีความคล้ายกับเขาอีกถ้ามองอย่างนี้มันก็เป็นการก๊อปปี้ชัดเจนมันก็เป็นการเหมือนกับเลียนแบบชัดเจนเลียนแบบสินค้า เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมทองสมิธกับหลายๆทองตอนนี้เห็นหลายๆทอง ก็ต้องดูว่าเขาใช้โลโก้หรือว่าเขาใช้เครื่องหมายการค้าสัญลักษณ์ยังไง อันนี้อันนี้ต้องดูต้องดูรายละเอียดต่อไป ก็ต้องดูว่าเขาจดทะเบียนการค้าหรือเปล่าไง พอพอเขาใช้ว่าห้างทองเยาวราชแล้วมีสาขานู่นนี่นั่นอ่ามันคนเข้าใจว่าเป็นเป็นของ เป็นของเจ้าเดียวกัน ก็ก็กฎหมายลิขสิทธิ์ไทยเนี่ยก็ยังมันมันมันมีช่องว่างมั้ง ให้ความเคารพต่อลิขสิทธิ์ต้องให้ความเคารพต่อ ธุรกิจที่เขาใช้มันสมองสร้างมาก่อนดีกว่า คือมาเลียนแบบกันง่ายๆมันตอนนี้มันก็เริ่มมีบทลงโทษเห็นว่าโดนปรับมาเป็นสิบล้านเลยใช่ไหมของไทยนี่จะมีน่าจะมีเยอะ เยอะกว่านั้น เอ่อเหล้านำเข้าจริงๆไต้หวันเขาก็ส่งออกนะ เริ่มเริ่มเริ่มเห็นมันมันไม่ใช่ขายขายแค่ในเมืองไทยในอเมริกาก็เริ่มดัง ในญี่ปุ่นเกาหลีก็เริ่มดัง คือเขาก็ส่งออกวัฒนธรรมเริ่มมาจากทีวีใช่ไหมซีรีส์เกาหลีซีรีส์ไต้หวันอะไรเงี้ยก็มีการกินวัฒนธรรมการกินกระแสทางเอเชียมาแรงด้วยมั้งกระแสชานมไต้หวัน ชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้มาแรง ตอนนี้เห็นมีหลายๆแบรนด์ขนาดขนาดปออ ตอ ทอยังไปซื้ออะไรนะซื้อคามุมาเลยเห็นเห็นกำไรดีก็แข่งกันแข่งกันเยอะอยู่ คนคนไทยชอบอะไรที่มันเป็นเอ่อเหมือนตอนนี้เป็นเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น คนจะชอบเยอะเป็นเป็นเหมือนกับแบบเอ่อ เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความเอ่อ success ใช่ไหมเชื่อไหมว่า K-pop เนี่ยคนไทยตามมากที่สุดนะถ้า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 ลอง search คำว่า K-pop คนเกาหลีเองเขาไม่ เขาก็ยังไม่เยอะเท่าคนไทยทำให้ลิซ่าเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาดังระดับโลกได้ แต่ก็ มันก็มองได้ได้สองสองมุมคือ คือเราไม่ได้ไม่ได้ดังในบ้านเราทั้งที่ตัวเราเองเนี่ยเราสามารถสร้างวัฒนธรรมไทยคือเกาหลีตอนนี้เขาส่งออกวัฒนธรรมไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ K-pop นะ คือเขาส่งออกเป็นครีมครีมเกาหลีครีมหน้าเด้งอะไรเงี้ยตอนนี้คือถ้าถ้าพูดถึงเกาหลีเนี่ยมันคนจะนึกถึงแบบนั้น จริงๆอาหารไทยอ่ะอร่อยกว่า เท่าที่ผมอันนี้อันนี้จากมุมมองผมนะผมมองว่าอาหารไทยจริงๆมันหลากหลายแล้วก็อร่อยด้วย คือถ้าเราทำเป็นส่งออกเป็นวัฒนธรรมแบบนี้ คือร้านอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็ดังด้วยฝรั่งชอบ ไม่ใช่แค่ในอเมริกาในยุโรปออสเตรเลียทุกอย่าง คือ คือเราส่งออกวัฒนอาหารได้อยู่แล้วถ้าถ้าเรามาทำเป็นวัฒนธรรมเริ่มเห็นว่ามีอะไรนะชาตามือเงี้ยคนถ้าคนจีนเข้ามาเขาก็ เขาก็ซื้อกลับบ้านเป็นเป็นเห็นเป็นเป็นแบบแพ็คๆเป็นลังๆเลย ถือว่าเอ่อยาหม่องยาดมของไทย เริ่มเห็นว่ามันเอ่อเยอะ เป็นเป็นเหมือนกับคนคนต่างชาติที่เขาเข้ามาเที่ยวเที่ยวไทยเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นว่าเป็นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ถ้าเราทำเราทำให้มันเป็นวัฒนธรรมเราทำดีๆอันนี้อันนี้น่าจะไปได้อีกเยอะหลายๆมีหลายๆ product ของของไทย barrier to entry เขาเรียกว่าเอ่อเหมือนกับ การสร้างเกราะกำบัง สำหรับคนที่มาเลียนแบบอะไรอย่างนี้ดีกว่าถ้าพัฒนาแบรนด์ได้ก็คือเป็นผู้นำเทรนด์อะไรที่มันคนที่เข้าตลาดมาก่อนมันเป็นผู้นำเทรนด์มันก็ย่อมย่อมมีความได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าสร้างวัฒนธรรมด้วยยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ คนที่เขาคนสามารถแบบยอมจ่ายแก้วละร้อยสองร้อยได้มันก็ถือว่าไม่ไม่ธรรมดา แต่พูดถึงเนี่ยพวกแฟรนไชส์เนี่ยก็ควรจะต้องมา adapt เห็นหลาย ๆ เจ้าอ่ะนำนำแฟรนไชส์เข้ามาแล้วไม่เกิดในเมืองไทยก็เยอะ อย่างแบรนด์ที่ผมผมชอบอย่างเอ่ออย่างในอเมริกาเนี่ยผมชอบ Wendy's มากใช่ไหม ก็อยู่ได้ไม่นาน เหมือนกับมาต้องปรับตัวทางการตลาดด้วยมั้ง ให้อยู่ให้อยู่เมืองไทยได้ เพราะอย่างใน ยกตัวอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ของในอเมริกาเนี่ยก็อยู่ตามปั๊มน้ำมัน ในเมืองไทยนี่คือปรับตัวใช่ไหมขายขนมจีบซาลาเปา รับขนมจีบซาลาเปาไหมคะอะไรอย่างนี้ ขายทุกอย่าง แล้วก็อยู่คืออยู่ตามมุมตึก คือมีการปรับตัว คือใน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นเป็นแบรนด์ที่ในญี่ปุ่นในไทยขายดีกว่าในบริษัทแม่อย่าง อย่างอเมริกาโตเร็วกว่า